สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อวิยดาวิมาสุขค่ะ วันนี้ได้มาเรียนนวดอโรมาค่ะ กับอาจารย์ยาวคนสวยนะคะ
ครับอาจารย์ยาวสอนเป็นยังไงบ้างครับ
อาจารย์ยาวสอนเข้าใจดีค่ะ เรียนเข้าใจง่าย อัธยาศัยดีค่ะ
ฮะแล้วมาเรียนเพื่อใช้ประโยชน์ทางด้านใดครับ
อยากเข้าใจเกี่ยวกับการนวดนะคะ แล้วก็อาจจะเอาไปใช้ในการทำงานค่ะ
ครับแล้วได้หาข้อมูลข่าวสารของสถาบันเราจากสื่อใดครับ
เพื่อนค่ะ เพื่อนบอกมาแล้วก็ได้ search จากอินเทอร์เน็ตค่ะ
ครับแล้วพอมาเรียนกับสถาบันของเราแล้วรู้สึกประทับใจอะไรบ้างครับ
โอ้หลายอย่างเลยค่ะ ทั้งอาจารย์ทั้งเพื่อนร่วมชั้นสถานที่ค่ะ ทุกอย่าง perfect ค่ะ อาจารย์ก็อาจารย์ใจดี อัธยาศัยดี เพื่อนก็นิสัยดีค่ะ อัธยาศัยดี
ครับอยากให้ฝากถึงผู้ที่สนใจมองหาที่เรียนครับ
ทาไรสปาสอนเข้าใจง่ายนะคะ แล้วก็สะอาดปลอดภัยค่ะ
ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พูดยังพูด